มีคอนท้ายคันหนึ่ง
เอายังเอายัง
ไอ้ต้นละไอ้คนใครซ้อนมึงวะน่ะ
เดิ
กูเห็นมีคนอยู่
น เดินลงหน้าไป
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยมันจะลงไหลทางเนี่ย ไอ้งอกมึงไปทางซ้าย กระดึบอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูลุกให้ อ่ามาเอากลางแล้วเบรกก่อนนะ อ่าเบรกกัน เดี๋ยวกูขึ้นก่อนดิ เบรกดิ มึงก็เบรกกันดิดึงขึ้นดิเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป ไอ้ โอ้ เป๋จังวะ มึงเบรกมันก็ได้ เดี๋ยวก่อนเออ เอาขาออกมางอก
ไอ้โง่เลย
ไอ้งอกดึงเบรกไว้ดึงเบรกไว้ก่อน
เดี๋ยวนะ
อ่าดึงไว้อ่า
เดี๋ยวจะติดมันติดล้อ
อ่าไปก่อน
ไอ้งอกไปก่อน
นะครับ
ไอ้งอก ไอ้เหี้ยงอกชอบเป๋อะ ไม่ได้ไปไหนแล้ววันเนี้ย กูว่าให้ต้นไปก่อนไป
เดี๋ยวมึงขับไหมไม่ขับแล้ว
กูก็ไม่เป็น
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันคุมยากมากมัน